ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่กลัวและมีความเสี่ยงในเรื่องไขมันพอกตับ ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ ทานยาเคมีมาเยอะ ชอบทานของมันของทอดตลอด ใครอยากเข้าใจมาครับ เดี๋ยวพี่โอจะมาเล่าให้ฟังว่ามีตัวช่วยอะไร เพราะไวตาเนเจอร์พลัสตรีผลาครับ สารสกัดอาร์ติโชกตรีผลาอาร์ติโชกตัวนี้จะเป็นตัวช่วยฟื้นฟูนะครับบำรุงร่างกาย มีส่วนช่วยนะครับในการลดความเสี่ยงของการสะสมไขมันที่เป็นอันตรายต่อร่างกายครับ สกัดจากสมุนไพรครับ แล้วตัวนี้บอกเลยว่าอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อการบำรุง และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราให้แข็งแรงนะครับ คุณสมบัติสำคัญนะครับที่จะช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงได้ แล้วก็จะช่วยล้างพิษนะครับในตับแล้วก็ในร่างกายของเรานั้น ตัวแรกครับมาจากสารสกัดจากธรรมชาติก็คือตรีผลา สารสกัดเข้มข้น สิบต่อหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้จะประกอบไปด้วยสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ เขาจะไปช่วยในการขับสารพิษออกจากร่างกายครับแล้วยังมีส่วนช่วยนะครับในการลดไขมันในเลือด สาม ชนิดนะครับซึ่งสารสกัดในนี้มีอะไรบ้าง ตรีผลาแปลว่าสามนะ ตัวแรกครับสมอไทย สมอไทยเนี่ยจะมีคุณสมบัตินะครับสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆ แล้วมีการบรรเทานะครับการท้องผูก ระบายพิษไข้บำรุงน้ำดี สมานแผลในกระเพาะอาหารครับ ตัวที่สองครับก็คือสมอพิเภก มีคุณสมบัติเป็นยาระบาย ช่วยบำรุงธาตุแก้เสมหะในปากในลำคอของเราครับ และมีส่วนช่วยในการบำรุงระบบย่อยอาหารด้วย ตัวที่สามครับ มะขามป้อม ตัวนี้นะครับจะอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งมีคุณสมบัติในการช่วยขับเสมหะ และยังไปสมานแผลในปากในคอ ยังช่วยแก้ร้อนในกระหายน้ำอีกด้วย สารสกัดจากอาร์ติโชกสกัดเข้มข้น สิบห้าต่อหนึ่ง อาร์ติโชกมีคุณสมบัตินะครับสรรพคุณก็คือจะเป็นตัวช่วยในการที่จะลดไขมันพอกตับครับ แล้วก็ยังช่วยป้องกันโรคตับ ช่วยลดน้ำตาล แล้วก็ไขมันในเลือดของเราด้วยนะครับ มีช่วยการฟื้นฟู ป้องกันอาการตับอักเสบนะครับ เพราะฉะนั้นเนื่องจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการกินยาต่างๆที่มากเกินไป นอกจากนั้นนะครับอาร์ติโชกยังอุดมไปด้วยสารอินูลินนะครับที่เป็นพรีไบโอติกก็จะมีส่วนช่วยนะครับให้ร่างกายของเราเนี่ยได้ทำการขับสารพิษต่างๆออกไป และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของลำไส้นะครับ ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรา ชะลอการดูดซึมน้ำตาลจากอาหารครับ แล้วยังช่วยรักษาสมดุลระดับไขมันดีนะครับในเลือดของเราด้วยพลูคาวครับจากวารสาร The Asian Journal of Radiology ระบุว่าในพลูคาวเนี่ยจะมีสารสำคัญนะครับ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์ ใกล้เคียงกับยาต้านการอักเสบครับ ซึ่งกลุ่มสารฟลาโวนอยด์แล้วก็อัลคาลอยด์นะครับ นอกจากจะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายแล้ว ยังมีส่วนช่วยในการยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสอีกด้วยครับ แล้วก็ยังช่วยจัดการขับสารพิษในร่างกายของเราออกไปด้วยครับ และน้ำมันดอกคำฝอยครับที่อุดมไปด้วยกรดไขมันไลโนเลอิก กรดโอเลอิก กรดปามิติก กรดสเตียริก รวมถึงกรดไขมันจำเป็นชนิดอื่นครับที่จะช่วยนะครับ ให้ร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีสารเซโรโทนินที่มีส่วนช่วยในการลดระดับของคอเลสเตอรอลในเลือด ยับยั้งการสร้างไขมันเลวครับ ตรงนี้คือสำคัญมาก ลดภาวะไขมันพอกตับ ไขมันตามเส้นเลือดนะครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อภาวะหลอดเลือดแดงแข็งตัวครับ ดังนั้นครับจึงมีความเหมาะสมนะครับสำหรับใคร ผู้ที่ต้องการลดความเสี่ยงของภาวะไขมันพอกตับ ผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ ผู้ที่ชอบทานอาหารประเภทไขมัน แป้ง ของทอด ของดอง หรือของหวานเป็นประจำ สำหรับวิธีรับประทานนะครับ วันละ หนึ่ง เม็ดพร้อมหรือว่าหลังอาหารมื้อใดก็ได้ครับ ทานต่อเนื่องไปประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ